ไหลมายาวๆผม 5,000 กว่าไปแล้วครับผมโอ้โห ไปแล้วผม 5,000 มาแล้ว 7,000 8,000 ยังไงโอ้โห 11,580.00 วิดีโอนี้จัดเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้มีอายุไม่เกิน 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีชาว All In กันทุกคนด้วยนะครับผมและวันนี้อยู่ในเกม สาวถ้ำอีกเช่นเคยครับผมแหมวันนี้ผมจัดกันแบบเสียวๆเลยครับผมทุน 141ครับผมแต่เราจัดกันไปตาละ 20 แล้วครับผม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติ่งหูติ่งแมวคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆด้วยนะครับว่าตอนนี้จะรออะไรกันล่ะไปกันเลยสิครับผมไปเรียกได้ว่าจัดกันไปยาวๆแล้วผมตาละ 20แบบเสียวๆเลยจังหวะนี้ไม้แรกมา 36.00 ครับผมมาอีกแล้ว 48.00 โอ้โห 84.00 ครับผมจังหวะนี้จัดกันไปยาวๆผมจังหวะนี้ QJ ก็มา 7.00 ไปแล้วครับผม10 มาอีก 32.00 ไปแล้วครับผมจังหวะนี้ยังไงโอ้โหไหลมายาวๆผมจังหวะนี้ยังไงโอ้โห J มาอีก 60.00 ไปแล้ว 60.00 ไปแล้วยังไงจังหวะนี้150 ไปแล้วโอ้โหแล้ว K มาอีก 288 ไปแล้ว 288 ไปแล้วยังไงโอ้โห 5,000 มาแล้วโอ้โห 5,040 ไปแล้วนะครับผมโอ้โห เออจัดหนักจัดเต็มจัดตึงมาแล้วผม800 กว่าไปแล้วไงล่ะ800 กว่า 900 กว่าไปแล้วผมจังหวะนี้ยังไง 1,000 ไปแล้วผมโอ้โห 1,000 กว่าไปแล้วครับผม จัดกันแบบยาวๆแล้วจังหวะนี้ยังไง 1,000 2,000 กว่าไปแล้วโอ้โหจังหวะนี้ 5616.00 กันไปเลยนะครับ โอ้โหจังหวะนี้ผมขออนุญาตจัดไปเลยผมตาละ100ไปเลยนะครับผมจัดกันไปยาวๆเลยผมตาละ100กันไปเลยครับผมไม่ต้องรีบไม่ร้อนผมจัดกันไปเรื่อยๆเลยนะครับผมจังหวะนี้ 60.00 มาแล้วจะ 60.00 เรียกว่าจัดหนักจัดเต็มจัดตึงครับผม J ก็มา 5.00 ไปแล้ว 5.00 ยังไง K มาอีก K มา 245.00 แล้วฟรีเข้าฟรีเลยผม10 ตาผมฟรี10 ตาไปเลยครับผมจัดกันไปยาวๆเลยนะครับ โอ้โห 340.00 ก็มาผมไม้นี้ อีก8 ตาสุดท้ายเท่านั้นครับผมอีก8 ตาสุดท้าย7 ตาสุดท้ายยังไงกระแทกมาไม้นี้ 1160.00 ไปแล้วครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าสุดจัดๆกันไปเลยนะครับ คูณ6แล้วผมคูณ6ไปยังไงโอ้โหจังหวะนี้โอ้โหหน้าแดงก็มาคูณ6ไปอีกโอ้โห เจมาอีกครับผมเจมา 270.00 ไปแล้วโหจังหวะนี้3 ตาสุดท้ายเท่านั้น3 ตาสุดท้ายเท่านั้นจังหวะนี้ 1920.00 ไปแล้วครับผม 1920.00 ไปแล้วนะครับผมจังหวะนี้ 1,200 ไปดิ 720.00 ไปแล้วผมจังหวะนี้ 2,100 ไปแล้ว 2,100 ไปแล้วผมจังหวะนี้ 6,400 แล้วผม 6,400 โอ้โหเรียกมาจัดหนักจัดเต็มจัดตึงกันมาเลยนะครับ ทีเด็ด กันเลยผมทีเด็ดกันไปเลยนะครับจังหวะนี้จัดกันไปยาวๆเลยจ้า เรียกได้ว่าจะหนักจัดเต็มจัดตึงแล้วจังหวะนี้ 5,000 กว่าไปแล้ว 5,000 กว่าไปแล้วโอ้โห พันกว่าไปแล้วผมจังหวะนี้ยังไง12 จุดโอ้โห 12,340.00 กันไปแล้วนะครับผมโอ้โห เรียกได้ว่าสุดจัดๆกันไปเลยนะครับผม จัดไว้ผมจังหวะนี้ 1,000.00 ครับจังหวะนี้คูณ22ไปคูณ22ไปยังไงคูณ24ไปอีก 960.00 ไปแล้วคูณ26คูณ26อีก 9,360.00 ไปแล้วผม เรียกได้ว่าจะหนักจัดเต็มจัดตึงกันมาเลยทีเดียวผมจังหวะนี้ 3,000 กว่าไปแล้ว 3,000 ยังไงโอ้โห 3,700 3,800 3,900 4,000 ไปแล้ว 4,000 ไปแล้วนะครับผมจังหวะนี้ยังไงโอ้โหไหลมายาวๆผม 5,000 กว่าไปแล้วครับผมโอ้โห ไปแล้วผม 5,000 มาแล้ว 7,000 8,000 ยังไงโอ้โห 11,580.00 กันไปเลยนะครับผม เรียกได้ว่าจะหนักจัดเต็มครับผมตาสุดท้ายยังไงตาสุดท้ายจบเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับผม จัดมาผม 25,000 ไปแล้วนะครับผมโอ้โหจังหวะนี้ขออนุญาตขยับไปเลยผมตาละ200ไปเลยนะครับผม จัดกันไปยาวๆเลยผมตา200แบบตึงๆกันไปแล้วจังหวะนี้เจมาโอ้โห 60.00 ไปแล้วครับผม เรียกได้ว่าสุดจัดๆครับผม 120.00 ก็มาจังหวะนี้ยังไงโอ้โหมาอีก 5,400 ไปแล้ว 5,400 ไปแล้วจังหวะนี้ยังไงโอ้โห จัดมาอย่างตึงครับผมจังหวะนี้ 2,000 กว่า 3,000 กว่าไปแล้วยังไง 4,000 กว่าไปแล้วโอ้โหยังไง 5,000 กว่าไปแล้วผมจังหวะนี้ 5520.00 กันไปเลยนะครับผม เอาแล้วผมแล้ววันนี้ผมสาวถ้ำของเราก็บวกมา 36,356.00 ครับผมก็ต้องพอแค่นี้ดีกว่าผมนะใครชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติ่งหูติ่งแมวคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนเลยนะครับผมสวัสดีครับ